หนึ่งสองสาม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาร้องเพลงนะครับ ชื่อว่ารักแรกพบนะครับ อ่ะหนึ่งสองสาม รักแรกพบในครั้งนี้ อาจจะเป็นรักที่ไม่ค่อยดีสำหรับเธอ แต่อาจจะเป็นความรักที่ดีสำหรับแค่ฉันคนเดียวอาจจะเป็นไปตามนั้น อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็เป็นไปได้ โอ้ เดินไป อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็เป็นไปได้ รักแรกพบครั้งนี้อาจจะเป็นรักแรกพบที่ไม่ค่อยดีสำหรับเธอ แต่อาจจะเป็นความรักแรกพบที่มันอาจจะดีแค่ฉันคนเดียว อาจจะเป็นความฝันที่ดีสำหรับแค่ฉันคนเดียวก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นความฝัน ที่ดีสำหรับแค่ฉันคนเดียวก็เป็น ไปได้ อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็เป็นไปได้ รักแรกพบครั้งนี้ อาจจะเป็นรักทอง อาจจะเป็นรักสองพบ ของเธอ ฉันอาจจะเป็นคนนอก อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็ได้เป็นได้เสมอ อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับฉันแค่คน สำหรับแค่ฉัน อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับฉัน ที่ไปยุ่งกับเธอ ที่มีแฟนอยู่แล้ว อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายของฉันและเธอรวมกันก็ได้ อาจจะเป็นความฝัน ที่ร้ายสำหรับแค่เธอและฉันรวมกัน ก็ได้ อาจจะเป็นความฝันที่ดีของฉัน แต่มันคงพังทลายไปแล้ว อาจจะเป็นรักแรกพบ ที่ไม่ค่อยดีนะ ที่เธอได้มาเจอฉัน ในวันนั้นที่ฉันขอเธอ ไปเลี้ยงข้าว ไปเอาเดท มันคงเป็นลมๆแรงๆของฉัน ที่อยากจะได้เธอมาเป็นคู่ครอง แต่เธอดันมีแฟนอยู่แล้วทำให้รักแรกพบครั้งนี้เหมือนเงินเวนความฝันที่ร้ายสำหรับเธอเพียงคู่เดียวก็เป็นไปได้ ฮ่าฮ่า อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็เป็นไปได้ ฮ่าฮ่าฮ่า อาจจะเป็นความฝัน ที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็เป็นไปได้ รักแรกพบครั้งนี้อาจจะเป็นรักแรกพบที่น่าเกลียดชังที่สุดโอ้ไอเฮีย ฉันนั้นคงต้องลาก่อน ฉันคงเป็นรักคนที่สองของเธอ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งกับเธอ ลาก่อนแล้วเจอกันในความฝันที่ร้ายสำหรับเธอ อาจจะเป็นความฝันที่ร้ายสำหรับแค่เธอคนเดียวก็เป็น ไปได้ ขอบคุณครับ นี่คือเพลงที่นานที่สุดที่ผมเคยลงมานะห้านาทีนะครับเพลงชื่อรักแรกพบนะทุกคนก็ฝากกดไลค์เยอะๆนะผู้ติดตามผมได้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือช่องรองผมก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะขอบคุณครับ อ่ะอย่าลืมนะครับคลิปเพลงในวันนี้ก็ ผมก็มีกองมาผสมเพิ่มไปนะกองแบบดิจิตอลทุกคน เอาแป้งสีฟันมาเคาะกับพื้นนะทุกคนก็นั่นแหละเนี่ยเสร็จแล้ว นะครับลาก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย